มาดูเรื่องของแท็กซี่หน่อยนะคะใครมีประสบการณ์แบบนี้แชร์กันได้เหมือนกัน
ครับ อ่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นพยาบาลเอาคลิปมาร้องเรียนเธอบอกว่าน้องสาวเนี่ยมาจากศรีสะเกษค่ะแล้วก็มาเรียกแท็กซี่ปรากฏว่าแท็กซี่ขอคิดราคาเหมา
นะ
ไม่ยอมกดมิเตอร์แล้วสุดท้ายเนี่ยต้องเสียไปถึง400 บาทค่ะ
ปกติรถพี่ไม่กดมิเตอร์เหรอคะ เห็นรถแล้วเห็นว่าเด็กมาจากศรีสะเกษเนี่ยพี่ก็ อย่าทำแบบนี้นะ
วันหลังถ้าตกลงราคากันไม่ได้ไม่ต้องมา
ไม่ใช่ลุงมันเป็นรถแท็กซี่ลุงต้องกดมิเตอร์สิรถลุงกดมิเตอร์ได้ไหม
ผมเข้าไปรอผู้โดยสาร2 ชั่วโมงกว่าจะเจอคนเนี่ยกว่าจะได้ออกมาเนี่ยถ้าตกลงราคากันไม่ได้ผมไม่มา
อ้าวลุง มันเจอมันก็ต้องกดมิเตอร์ไหมล่ะ
มิเตอร์ก็มี
แล้วทำไมลุงไม่กด แล้วลุงจะมาโกงเด็กเขาทำไม
พี่ประตูผมเริ่มโมโหแล้วน่ะ
ลุงเริ่มโมโหลุงก็โมโหสิลุงคุยสิ
ค่อยๆคุย แล้วมันไม่กดมิเตอร์มา
เออ
เอาแล้วตกลงหรือเปล่าตกลงกับน้องหรือเปล่า กูรู้บอกเลย
แคมไทยเลย
อุ้ย
อื้อหือ
เนี่ยแล้วที่เห็นคนที่
ครับ
ไปโวยกับแท็กซี่เนี่ยคือพยาบาลที่เป็นพี่สาว
แต่ว่าน้องเนี่ยคือเอาพูดง่ายๆมาจากบ้านนอกมาจากศรีสะเกษ
ใช่
มาลงที่บางซื่อ
อ่า
ก็ต้องหารถแท็กซี่เพื่อจะไปหาพี่สาว
อ่า ก็ไม่ยอมกดมิเตอร์แบบเอาแบบเหมาเหมา
ใช่
เนี่ยบอกเลยว่าถ้าไม่ตกลงราคากันตั้งแต่ต้นก็ไม่ต้องขึ้นมาสิ
จริงๆถ้ากดมิเตอร์แค่250เองนะ
อ่า
ใช่ระยะทางก็คือจากสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัตรไปที่สถาบันราชประชาสมาสัยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ24
ครับ
กิโลเมตรระยะทางนี้จริงๆถ้ากดมิเตอร์อย่างที่คุณหนุ่มบอก
ครับ
250 บาทนี่บวกค่าทางด่วนแล้วด้วยนะแต่มาคิดค่าโดยสาร400 บาทพอมาถึงลงไปรับน้องสาวก็เลยไปถามแท็กซี่ว่าทำไมไม่กดมิเตอร์โชเฟอร์บอกว่าอ๋อก็ต้องรอตั้ง2 ชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้ลูกค้าแล้วผมมาจ่ายค่าทางด่วนซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะโกหกน้องสาวเธอแย้งเลยค่าทางด่วนน่ะน้องเป็นคนจ่ายเองโชเฟอร์แท็กซี่คราวนี้เลิ่กลั่กเลยเริ่มออกอาการโมโหอย่างที่เราเห็นในคลิปเนี่ยแหละค่ะกบเกลื่อนน่ะจนสุดท้ายเกือบจะบานปลายนะคุณผู้ชมมีเจ้าหน้าที่รปภ.แล้วก็พี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นเนี่ยเขาเข้ามาช่วย
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ถามเลยอ้าวทำไมไม่กดมิเตอร์พี่โชเฟอร์แท็กซี่คราวนี้ด่าทอไปทำหยาบคายแล้วก็เอามือทุบเบาะรถเหมือนแบบแสดงอาการว่าโมโหอะค่ะผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจเห็นอย่างที่เราเห็นภาพสุดท้ายก็คือปิดประตูรถเลยเพื่อความปลอดภัยไม่รู้เดี๋ยวจะปาอะไรออกมาหรือเปล่าทีมข่าวเราได้คุยกับคุณโบนะคะเป็นผู้เสียหายเธอบอกว่าน้องไม่เคยขึ้นแท็กซี่มาก่อนเพิ่งเข้ามากรุงเทพจะเข้ามาสอบอะค่ะพอลงจากรถไฟปุ๊บก็โบกเรียกแท็กซี่นะคะปรากฏว่าแท็กซี่คันนี้มีแบบมาดึงกระเป๋าด้วยนะ
อ่า
เหมือนมายื้อแย่งอะ
ครับ
แล้วก็บอกเลยบอกว่าจะคิดราคาเหมาจ่ายซึ่งน้องไม่กล้าปฏิเสธค่ะระหว่างทางคุณโบบอกคุยโทรศัพท์ตลอดเลยกับน้องสาวแล้วยังถามแท็กซี่ผ่านมือถือน้องไปเลยนะทำไมไม่กดมิเตอร์
ครับ
แท็กซี่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่พอใจก็จะจอดรถแล้วจะทิ้งน้องเอาไว้บนทางด่วนค่ะ
โอ้โห
น้องบอกว่าน้องจ่าย
เขาก็บอกคนนี้เขาก็บอกว่าเขาจะรับแล้วเขาก็ดึงกระเป๋าแล้วเขาขึ้นรถไปเลยพอไปที่รถแล้วค่อยไปแจ้งน้องทีหลังว่าเป็นราคาเหมานะแล้วก็ออกตัวไปเลยน้องเขาไม่กล้าปฏิเสธนะคะเพราะว่าเคยขึ้นแท็กซี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกอะค่ะ ก็น้องเขาก็ทักมาบอกแชทส่วนตัวว่าแท็กซี่ขอ400นะก็เลยขอคุยกับแท็กซี่พี่คะทำไมคิดเป็นราคาเหมาคะทำไมแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์เขาก็บอกว่าผมจะเอาราคาเหมาอะครับไม่พอใจผมก็จะจอดทิ้งน้องไว้บนทางด่วน
ฝั่งแท็กซี่เขาอธิบายไงรู้ไหมคะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามันเหมือนฝั่งพยาบาลน่ะเตรียมพร้อมจะถ่ายคลิปเหมือนเขาถูกหลอกให้มาโดนถ่ายคลิป
ครับ เอาพูดง่ายๆถูกล่อซื้อ
เขารู้สึกแบบนั้น
เขาถูกพยาบาลล่อซื้อมา
ก็เลยโมโห
จากบางซื่อแล้วก็มาถ่ายคลิปที่นี่
เนี่ย แต่ก็ยอมรับนะผมก็ผิดเองที่ไม่กดมิเตอร์จริงๆอยากไปไม่อยากไปเขาบอกรถมันติดแต่อ้างแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ครับ ก็ไม่มาก็ไม่มาตั้งแต่ต้น
ไม่อยากไปก็ไม่ไปสิตั้งแต่แรก
ใช่เหตุการณ์แบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความผิดนะคะพฤติกรรมของแท็กซี่รายนี้เข้าข่ายความผิดตามพรบรถยนต์
ครับ
2522ก็คือเก็บค่าโดยสารเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ไม่ใช้มิเตอร์ถึงขั้นพักใช้ใบอนุญาตได้นะคะ
ครับ
ก็ขอให้จับ จริงๆจะดีมากเลยเอาแค่แท็กซี่หน้าห้าง
ไปแถว สยามนี่แหละ
ใหญ่ๆกลางกรุงอ่ะ
ไปไหมโบกไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไป
เหมาอย่างเดียวเขารอนักท่องเที่ยว
ใช่นี่ไงเอ๊ะเรารู้ทำไมตำรวจเขาไม่รู้เนาะ
เนี่ย
ฮะ
โอ้ยไปเรื่องอื่นดีกว่า
เอาอีกละเอาอีกละ <laughs>